เมื่อพ่อค้าเดินทางมาถึงวังเจ้าอสูรที่โหดร้าย และได้ไปเด็ดดอกกุหลาบที่เจ้าอสูรรักนักรักหนา ทันใดนั้น เจ้าอสูรได้มาเห็นพ่อค้าเด็ดดอกกุหลาบที่ตนเองรัก จึงได้พูดออกไปว่า เจ้าต้องตาย <laughs> สนุกใช่ไหม
แต่พ่อค้าเนี่ยเขามีลูกสาวชื่อว่าเบล แล้วเขาก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยชอบดอกกุหลาบมาก
ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงไปเอาลูกสาวมาให้ข้า ถ้าไม่อย่างนั้น ข้าจะฆ่าเจ้า และเมื่อเจ้าอสูรได้พบโฉมงามเบล ก็เกิดความรัก และดูแลนางเป็นอย่างดี
แต่เบลเนี่ยเขาเกรงกลัวแล้วเขาก็กลัวเจ้าชายอสูรมาก เพราะว่าเจ้าชายอสูรเนี่ยเขามีหน้าตาที่น่าเกลียดแล้วก็อัปลักษณ์ พอหลังจากนั้นใช่ไหมคะ เบลเขาก็เลยบอกเจ้าชายอสูรว่าขอลากลับไปเยี่ยมท่านพ่อที่บ้าน และแล้วเขาก็มาเห็นเหตุการณ์ในกระจกวิเศษ แล้วเขาก็ได้พบว่าเจ้าชายอสูรเนี่ยกำลังจะตาย
โอ้ โฉมงามเบล ข้าอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเจ้า ข้าต้องตายแน่ๆ ข้าตายละ
พอหลังจากนั้นใช่ไหมคะ เบลเขาก็เห็นว่าอสูรกำลังตรอมใจตายเขาก็เลยสำนึกผิดเขาก็เลยวิ่ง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 กลับมาที่ปราสาทแล้วเขาก็เห็นอสูรเนี่ยตรอมใจตายเขาก็เลยรู้สึกสำนึกผิดแล้วก็พูดว่าโธ่ฟื้นขึ้นมาเถอะนะฉันรู้แล้วว่าเธอรักฉันและฉันก็รักเธอมากเธอฟื้นขึ้นจี เธอฟื้นขึ้นจี ฟื้น พอเสร็จแล้วเขาก็ร้องไห้ว่าเขาเศร้าเพราะน้ำตาของเบลที่หยดลงแล้วก็ลงบนร่างกายของอสูรเนี่ยเขาก็เลยกลายเป็นเจ้าชายรูปงามขึ้นทันที
ข้าคือเจ้าชายที่ถูกแม่มดสาปไว้ เมื่อใดที่ข้าได้พบรักแท้ โดยที่ไม่คำนึงถึงร่างกายและหน้าตา ข้าจะกลับเป็นเจ้าชายอีกครั้ง
เจ้าหญิงก็เลยถอนสายบัว
และทันใดนั้น โฉมงามเบลก็เข้ากอดเจ้าชายในทันที และทันใดนั้น เจ้าชายก็ชุมพิษโฉมงามเบล จะรีบไปไหน
ไปล้างหน้าเอาสิ่งสกปรกออก
แหม แต่เธอยังไปไม่ได้
ทำไม
กิจกรรมของเด็กๆยังไม่จบ
นายเป็นคนคิด นายก็รับผิดชอบเองสิ
แต่เธอมาช่วยฉันเล่านิทาน ต้องรับผิดชอบร่วมกัน จะทิ้งครึ่งๆกลางๆแบบนี้ไม่ได้
ฉันไม่ได้ทิ้ง แต่มีคนบางคนไล่ฉันเอง
งอนฉันเหรอ ที่ฉันไล่เธอวันนั้น
เปล่า
ถ้าไม่งอน ก็กลับไปช่วยฉันทำมงกุฎดอกไม้
ไม่
มีใครอยากได้มงกุฎดอกไม้จากเจ้าชายบ้าง
แล้วมีใครอยากได้มงกุฎดอกไม้ของเจ้าหญิงบ้างคะ
คุณหญิง
นี่สวยไหม อยากได้ไหมคะ อยากได้แล้วทำไง ทำไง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 คะ ใครอยากได้ใครอยากได้บ้างใครอยากได้มากที่สุด <laughs> ถ้าอย่างนั้นพี่ขอมอบมงกุฎดอกไม้นี้ให้กับเจ้าหญิง เจ้าหญิงน้ำเป็นเจ้าหญิงแล้วตบมือให้เพื่อนเร็วไปหันไปชมเพื่อนที่สวยเปล่า สวยมากไหมคะ นี่ดูดิดูดิสวยไหมสวยไหมสวยไหม
ส่วนมงกุฎของเจ้าชายพี่ขอมอบให้
อุ๊ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ไม่เอา
ให้เจ้าชายทิว พรุ่งนี้มาฟังนิทานกันใหม่นะครับเด็กๆส่วนพี่สาวคนสวยคนนี้เนี่ยพรุ่งนี้เขาจะมีนิทานเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้ฟังด้วย แล้วก็มีมงกุฎดอกไม้มาให้ด้วยนะครับ มาไหม ถ้ามาวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่ ใครบอกนายว่าพรุ่งนี้ฉันจะมาอีก ฉันจะกลับวังแล้วฉันก็จะไม่กลับมาแล้ว
เดี๋ยว แต่เธอเป็นคนดูแลฉัน
ก็ใช่แต่ตอนนี้ฉันเห็นนายดูออกจะสบายดีนายคงไม่ต้องมีคนดูแลหรอก
ใครว่าหรอ ข้างนอกเนี่ย มันอาจจะเหมือนหายดีแล้วก็ได้ แต่ข้างในเนี่ย มันยังเจ็บอยู่เลย โดยเฉพาะ ตรงนี้
เจ็บมากแล้วใช่ไหม
อ๋อ นี่แผลผมนะคุณ
เจ็บแค่นี้ไม่ถึงตายหรอก
แต่ผมเจ็บจริงนี่
เลิกเล่นละครได้แล้ว กลับแล้ว
อ๋อ อ๋อ
นายทิว นี่ นายเป็นอะไรอ่ะ โอ๊ย
คุณหญิงครับ
เสก
ในเทพจมหายไปกับน้ำ ตำรวจกำลังช่วยกันตามหาอยู่
ในเทพเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้เสก
มันไม่น่าตายง่ายๆแบบนี้ มันควรจะรับกรรมให้สาสมกับสิ่งที่มันทำไว้
ผมก็หวังว่ามันจะรอดชีวิตกลับมาชดใช้กรรมในคุก
ผมนี่แหละ จะเป็นคนปิดชีวิตมันด้วยมือของผมเอง
ขอเวลาให้เสกหน่อยนะ มันเร็วเกินไปที่จะเปลี่ยนสถานะจากคนรักกลายมาเป็นเพื่อน
เสกต้องทำได้ เดินทางปลอดภัยนะเสก
ขอบคุณครับ
แฟนเธอกลับไปแล้วเหรอ
เสกไม่ใช่แฟนแต่เป็นเพื่อน
อ๋อ เพื่อนสนิท
ใช่ สนิทสนิท นายอยากให้ฉันเป็นอะไรกับเสกฉันก็จะเป็นให้ พอใจยัง
ต่อไปห้ามเขาเข้ามาที่นี่อีก
เหตุผล
ฉันต้องการพักผ่อน ไม่อยากให้ใครมารบกวน
ได้ งั้นฉันก็จะออกไปพบเขาข้างนอก
ไม่ได้
เพราะ
เธอต้องคอยดูแลฉัน 24 ชั่วโมง
นี่ ฉันไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อนะ ถึงจะสั่งอะไรได้ตามใจชอบ
นี่เป็นคำสั่ง
ฉันไม่ชอบให้ใครมาบังคับออกคำสั่งฉัน
ถ้าอย่างนั้นฉันขอสั่งให้เธอ
หยุด ถ้านายสั่งฉันอีกคำเดียว ฉันจะกลับวัง
ก็ได้ ฉันจะนอนแล้ว ห้ามใครรบกวน นี่ไม่ใช่คำสั่ง เป็นคำขอ เธอจะทำอะไร
ก็เช็ดหน้าให้นายไง นี่ทำอะไรอ่ะ
แก้ผ้าไง
เฮ้ยนี่จะเช็ดหน้าทำไมต้องถอดเสื้อด้วย นี่ถ้าพูดจาไม่รู้เรื่อง ฉันกลับนะ
ห้ามไปไหนทั้งนั้น เธอเป็นคนดูแลฉัน
เดี๋ยวฉันจะให้พยาบาลเข้ามาเช็ดให้
ไม่เอา เธอนั่นแหละพยาบาลส่วนตัวของฉัน ฉันพร้อมแล้ว
ฉันก็พร้อมแล้ว
โอ๊ย นี่ หน้าคนนะเบาๆหน่อยได้ไหม
สำออย ที่นายแกล้งฉันยังหนักกว่านี้อีกแค่ถูนี่ถูหน่อยเธอเป็นบ่นเหรอ สำออยนี่ไม่เข้ากับหน้าตาเลยนะ
จะทำอะไรก็ทำ
นี่ นายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
พอใจหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่พอใจเนี่ย จะถูให้แรงกว่านี้ก็ได้นะ
ทุกทุกครั้งที่เจอ ทุกทุกครั้งที่ได้พบกัน อยากจะรู้อยากจะถามว่าเธอน่ะมองเห็นใคร เห็นผู้ร้ายคนหนึ่ง ทั้งใจร้ายและเจ้าอารมณ์ ถูกใช่ไหม จริงใช่ไหม เธอไม่เคยมองแง่ดี
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร ฉันไปนะ
อย่าเพิ่งสิ เช็ดหน้าให้ฉันแล้วเนี่ย เช็ดตัวให้ฉันด้วย
เฮ้ยจะบ้าเหรอไม่เอาในแค่พยาบาลเช็ดเองสิ ตาบ้า
โธ่นึกว่าจะแน่ เอาข้าวมาให้ฉันด้วยฉันหิวแล้ว